อย่ายุ่ง อย่ายุ่งขอร้องพี่ปอน
อ๋อแบบเขาไม่ได้มีตัวห่อ
ใช่ มันไม่มี อัญญา happy ไหมลูก สนุกไหมคะ โอ้โหแซงไปแล้วแซงทุกคนด้วย เอาแล้ว เอาแล้ว ออกสื่อแล้ว เอาแล้ว <laughs> Jellyfish เห็นอืม
Jellyfish
อะไรนะ แมงกะพรุนค่ะ
นี่หมูกรอบนอกแค่นี้
เนี่ยชอบกำลังกิน
กำลังกิน
ครีมมี่ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านทุเรียนที่แบบว่าราคาถูกมากอะโลละแปดสิบปกติจะเห็นร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย เดี๋ยวให้ดูนะคะ
หน่อยนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่บางขุนเทียนนะคะ จะพาทุกคนมา
ซื้อทุเรียนค่ะ
ทุเรียนร้านนี้เขามีอยู่ สอง ราคานะคะ ถ้าเป็นเนื้อแบบกรอบนอกนุ่มในเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ถ้าเป็นกำลังกินนะคะ อย่างเช่นแม่เนี่ยชอบทุเรียนที่มีเนื้อกำลังกินก็จะอยู่ที่ราคา แปดสิบ บาทค่ะ พี่บุ๊กกี้พี่ฟอร์ดพี่ปอเนี่ยจะชอบแบบว่ากรอบนอกนุ่มในหรือประมาณไก่ฉีกราคาก็จะแพงกว่าทุเรียนที่เนื้อกำลังกินนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยร้านนี้ก็ถือว่าราคาดีแล้วก็เนื้อทุเรียนใช้ได้เลยนะคะ
ตรงนี้มันจะโลร้อยยี่หมดเลยอะครับพี่
อ่าฮะ
ร้อยโลแปดสิบก็โซนโซนนี้แปดสิบไม่ไม่ร้อยยี่สิบก็ทุเรียนไม่สุกก็มีครับพี่โลแปดสิบครับต่างกันแค่รูปทรงครับเนื้อเดียวกัน
เอองั้นเราเอาฝั่งนี้ได้ปะ
แต่ว่ามันไม่ค่อยเหลือสุกแล้ว
อ๋อ
ทุกคนที่มาทุกคนที่มาเขาคิดเหมือนพี่หมดเลยครับ
อ๋อ
เอากรอบนอกนุ่มใน
ไม่เราเราไม่ซีเรียสเราไม่ซีเรียส
สุกไม่ทันแล้วครับพี่โลแปดสิบ
เราเราไม่ซีเรียส
ได้ได้แล้วแต่พี่เลยสองลูกนี้เนาะ
กรอบเนาะเอ่อกำลังกินกี่ลูกคะเนี่ย
มีลูกเดียวครับพี่
สามคน โอเค พอพอโอเคพอ
พี่ปอกไหม
ไม่เดี๋ยวอยากปอกเองอยากปอกเอง
พี่จะปอกเลยไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้สี่ร้อยแปดสิบบาท
ปอกโชว์น้องเขาล่ะไม่โชว์น้อง
เริ่มต้น
ไก่ฉีกจะกดได้ไม่ค่อยลง
ได้ได้ได้นี่อร่อยอ่าเป็นไงล่ะพ่อค้า
อย่า อย่ายุ่ง อย่ายุ่งขอร้องพี่ปอน
ใช่ครับพี่มันไม่เวลาคนเขาบอกกินไก่ฉีกคอให้คนไก่ฉีกเขาบอกแข็งนะถ้ากรอบนอกคือไม่แข็งกรอบนอก
เก่งนะเนี่ยล่ะ
ค้าทุเรียนเก่า
ห้าสิบกินแปดสิบไม่ดีกว่าแล้ว
ไม่ต้องใหญ่นะลูก
ทุเรียนลูกสวยก็เลยอยากลองปอกเองค่ะทุกคน เอาจริงๆก็คืออยากชิมด้วยนั่นแหละ ที่ร้านเขาไม่ได้มีโฟมหรือภาชนะใส่ให้นะคะ เขาจะกรีดเป็นลูกๆ แล้วก็ให้เอาไปเอ่อฉีกเองที่บ้านนะคะ แต่แม่ก็อยากจะลองชิมดูสักพูค่ะ ก็เลยขอน้องเขาปาดเองนะคะ
อ๋อแบบเขาไม่ได้มีตัวห่อใช่ มันไม่มีตัวห่อ นิ่มไปบ้าง
อร่อยไหมคะ อืม แล้วเสอัมติเปอร์มูปนู
นี่เลยนี่เลยไป
ก้านยาวคืออะไร
อร่อยไหมคะพี่ปอ
แอร์นิ่มมาก
อร่อยไหม
ก้านยาวก็คือพันก้านยาวครับพี่ใช่ครับไม่ใช่ก้านยาวก็คือก้านยาวเลยครับพี่
น้องน้องเขาชั่งกิโลใช่ไหม
ชั่งไปแล้ว
ขาวนะ
นี่ของแอร์
ขับเลยมาแล้วพี่น่าจะเห็นเขาอยู่แหละ
เขาปิด
ไม่ปิด
มาทางนี้เหรอ
ใช่ก่อนถึงตรงนี้ครับพี่ร้าน
อ๋อจำผิดร้านคนละร้าน
ผิดร้านเขาเนี่ยแหละเมื่อก่อนเขาขายอยู่ร้านนี้
เมื่อก่อนนะครับตอนนี้ก็ขายอยู่แต่แค่ไปเปิดอีกร้านนึงขายทั้งปีครับมีสองสาขาแล้วแต่คนไป
สองสาขา
ใช่เขาบอกว่าขายทั้งปีอยู่
เอาแล้วไปเอาทุเรียนมาจากไหนขายทั้งปีอะคะ
ก็สวนนี่แหละครับเหมาสวนนี่แหละ ไม่ใช่อีกร้านนี้แหละครับแต่แค่อีกคนนึงอยู่อีกร้านหนึ่ง
อ๋อเขาไปอยู่ร้านนี้
มีสาขาข้างหน้าแล้วครับแถวนี้ครับที่ขับเลยมาตรงหน้าร้านอาหารเรืองฤทธิ์อะครับพี่
เดี๋ยวไปจอดไปจอดร้านอาหาร
ใช่โลละร้อยครับไอ้โลมันจะมีโลละร้อยตรงนั้น
พี่ฟอสกินทุเรียนเป็นไหม
ครับกินได้
กินได้
อร่อยไหมอร่อยมากมากครับ
ไม่มีอะไรแล้วนี่รีบกลับบ้าน
พี่ปอจะกลับจะยิงกลับบ้าน
กินทุเรียนเดี๋ยวได้นะซื้อทุเรียนเลี้ยงแล้ว
โอ้ป้าไม่กินทุเรียน
ไม่กิน
กินไม่ได้
กินแต่เหล้าไม่กินเหล้า
เนื้อสวยมากอะดูดิ นี่แหละ อร่อย
ถ้ากำลัง
มาก
กำลังกินนะครับยังไงก็หวาน มีอันไหนอีกนะครับอันนี้ใช่ไหม
อันตัวนี้
อันนี้ผ่าตรงกลาง
เราต่างกันใช่ไม่เจ็บค่ะป้าปุกกี้เป็น professional
professional
ถึงบ้านพี่ปุกกี้อย่างแรกที่เราจะกินก็คือทุเรียนนะคะ ทุเรียนที่ซื้อมาเมื่อกี้อะค่ะ
งดงดเบียร์ไงคะ
ไข่โตไข่โตคือน้องคนนี้ค่ะไข่โตมานี่หน่อยไข่โตครับไข่โต เมียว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 อัญญาดาเดี๋ยวมามาเรียกน้องมาเองอัญญาดามานี่เมียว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 ไข่โตมานี่ อืม เมียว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  รู้เรื่องเรียกก็มาด้วย เมียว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  นี่คือน้องไข่โตของเรานะคะ แล้วขอดูข้างหลังทำไมชื่อไข่โตนี่ค่ะป้าปุกกี้ตั้งชื่อให้นะคะไข่โตนะคะ ไข่ไข่โตมากอือหือ
ของแอร์มีสี่ภู
ความจริงนะพี่ ไม่รู้อะหนูชอบแบบลูกเล็กๆหลายๆลูกมากกว่าลูกใหญ่ลูกเดียวอะ
ภูสะใจไง
ใช่ค่ะ
เล่นก่อนค่ะ
แม่หนูเล่นก่อน
แล้ววนซ้ายหรือวนขวาคะเวลาอย่างเงี้ยถ้าเริ่มจากคนแพ้แล้วเขาวนซ้ายหรือวนมาทางนี้หรือวนมาทางนี้เวลาเริ่ม
หนึ่งเคี้ยว
ตาใครคะตาเอมา
ค่ะ บินได้เลย ถ้าหล่นแล้วห้ามร้องไห้แค่นั้นเอง
ไม่ต้องไม่ต้องอุ้มน้อง
Ou pas?
ให้ให้น้องลงเองลูกเดี๋ยวน้องจะตก ถ้าน้องลงเองน้องไม่ตก อืม ทางเดินลงสบายไม่ชอบ ชอบปีนค่ะ
น้องบอกว่าเอาไอศครีมไหมหนูบอกว่า บอกว่าเอาเดี๋ยวหนูบอกว่าหนูเขาชวนหนูเอา เอาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวหนูพ่อจะบอกว่าไม่พูดไม่ désinfecter อันนี้
อ๋อลุงบอกว่ากินแล้วมันจะบวมขา ไปบอกว่าเดี๋ยวป้าปุกกี้จัดการลุงเลยว่างี้ลุงหยอกหนูเฉยๆลุงบอกว่า ลุงบอกว่าไม่ให้กินไอติมเดี๋ยวขาจะบวม ไปจัดการลุงเสร็จป้าเว้ยลุงฟังซัวเสร็จป้าเว้ยไปไปบอกลุงไม่จริง
บอกลุงว่า ลุงอยากโดนป้าปุ๊กซ้ำใช่ไหม
เออไปบอกเดี๋ยวปุกกี้จะมาจัดการบอก
บอกลุงฟอส อยากโดนป้าป้าปุ๊กกี้ซ้ำใช่ไหม
ไปไปบอกว่าปุกกี้ elle vient elle vient dans la fessée si tu donnes pas la glace
Oui.
<laughs> ลุงแกล้งหลาน
แย่ให้แกล้งให้มี
ให้ร้องไงให้ร้องไม่ได้ร้องหลายวันแล้วไงอยากแกล้งให้ร้องอย่างเงี้ยลุงนะ
บะหมี่ ละมุนมาก
ข้าวเบื่อน้อยเนาะ
ฮะ
ข้าวเบื่อน้อยไหม หรือพอดี
ยังเดี๋ยวมันจะข้น
พี่พี่คนไปถึงก้นเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะเกาะเป็นก้อนเห็นไหม
แม่เจ้า กลิ่นมันคือ
กินมันคือได้ใช่ไหม
อืม ดีที่ดีที่ว่าเราเอาเห็ดนางฟ้ามันเนาะ มันเข้ามากถ้าเป็นเห็ดไอหัวตุ่มๆมันก็มันไม่นี่
ผสมนะพี่จันชอบเห็ดฟาง
ใช่
ก็เลยผสม
เห็ดไอหัวตุ่มมาที่เรากินน่ะ
อ๋ออันนั้นไม่ค่อยอร่อยมันหวาน
ใช่มันสู้เห็ดได้อย่างนี้ดีฝ่า
เห็ดนางฟ้าอร่อยกว่า
อืม ไป ไปค่ะ
ว้าว ปิดฝา
ปิดฝาหม้อ มาตรงนี้เสร็จบนโต๊ะเนี่ยสวยงามสีสัน
เสร็จแล้วค่ะ ดูค่ะทุกคน กับข้าวของเราวันนี้
บินมาถึงเมืองไทยแล้วก็อยู่บ้านพี่บุ๊กกี้ประมาณ แปด วัน ก็จัดเมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้แม่ขอแกงเปิดให้ทุกคนชิมนะคะ ส่วนพี่บุ๊กกี้ก็ตำถาดค่ะ เครื่องเคียงตำถาดของเราแบบแน่นมากนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาชิมด้วยจังเลยค่ะ
ใช่แดดไม่ร้อนคือเลิศมากเลยอะ อะไรจะดีไปซะทุกวันขนาดนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ บางขุนเทียนนะคะ พาเด็กๆมาปั่นจักรยาน โอ้ย พาเด็กๆมาปั่นจักรยานในในป่าชายเลนค่ะ คือมันก็จะมี จักรยานให้เช่าอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ปั่นขึ้นสะพานรักขึ้นมา มันก็จะเป็นป่าโกงกางอะไรอย่างเงี้ย เป็นทางจักรยานที่ ที่ดีมากๆเลยอะเด็กๆชอบมากนะคะ แถวนี้ป่าโกงกางจะเยอะมากเลย แต่ชอบที่เขาทำพื้นที่ให้ทุกคนมาแบบได้ ได้ปั่นรับอากาศหรือเดินรับอากาศค่ะ มันจะมีหลายที่มากๆเลย
คนสายจ้อย
เออป้าปูกับอัญญาดาคือแบบไปลิฟต์มากอ่ะ
พี่ปูอ่ะเขาสายปั่นจักรยานเลย
งั้นเข้ากับอัญญาดาเลยเพราะว่า
คือพี่ พี่ปูปั่นทั่วกรุงเทพอ่ะ
หรอ
เขาซื้อจักรยานคันละเกือบแสนอ่ะ
โห
คนดีๆเขาไม่ซื้อกันหรอก
ไม่อะไรที่เรารักเราก็ต้องลงทุนกับมันไง
ใช่ใช่เขาชอบไง
อัญญาดาคือแข่งกับป้าปูเลยอ่ะน่ะ
จริงไม่ยอมแพ้ฉันจะฉันฉันจะเป็น
ไม่ยอมอ่ะ
number one
ระดับเซียนจักรวาลเอ่อเซียนจักรยานสวิตมาปั่นที่เมืองไทยนี่แบบไม่มียอมอ่ะ
เราปั่นไปกลับก็สิบรอบ
อย่าเกี่ยวกันล้มก็พอค่ะ ป้าปุกเสบียงเอาเสบียงมาเผื่อหลานหลานด้วยนะ ห่อกับข้าวห่อแบบหมูนู่นนี่นั่นมาด้วย เด็กๆจะได้ จะได้ปล่อยพลังเอาง่ายๆ ถ้าเดินเฉยๆเขาก็จะไม่ค่อยแบบชอบเท่าไหร่มันมันเหมือนไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยจะตะนอยนู่นนี่นั่นอัญญาดากับเอมมาชอบปั่นจักรยานมากนะคะ นอกจากจักรยานแล้วก็จะมีมอไซค์แบบผ่านไปผ่านมาเรื่อยๆด้วย มอไซค์นี้น่าจะเป็นมอไซค์แบบส่วนบุคคลค่ะ จักรยานเนี่ยจะเป็นจักรยานเช่านะคะ เดี๋ยวให้ดูทัศนียภาพ สองข้างทางค่ะทุกคนแบบดีมากอ่ะ โอ้โห มาแข่งไหมแข่งไหม <laughs> อัญญาดาแข่งกับป้าปูมารอพวกเราตั้งนานอยู่ข้างหน้า อัญญา happy ไหมลูก
happy ค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอ้โหแซงไปแล้วแซงทุกคนด้วย โอ้โห รถรถรถคุณคุณนายค่ะรถโอ้โหขาลากเลยอะ ดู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  อย่าไปใกล้ป้าปุกกี้จะเกี่ยวป้าปุกกี้เอานะ <laughs> ป้าปูซิ่งมากป้าปู <laughs> ป้าปูตามดูหลานค่ะ ตามประกบหลาน โอ้ยโอ้ย อันนี้น่าจะเป็นบ่อกุ้ง พี่ปออันนี้มันเป็นบ่อกุ้งปะ บ่อเลี้ยงกุ้งใช่ปะ คิดว่านะ ส่วนมาก กุ้งเขาจะเลี้ยงกับบ่ออย่างเงี้ย ทุกคนเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนนะเพราะว่า มือปั่นมือเดียวไหวหรือเปล่า ไม่ไหวอะ ต้องเข็นขึ้นเพราะว่าอีกมือนึงถ่ายวิดีโอด้วย ด้านหน้านี้เขาบอกว่ามันจะเป็นป่าชายเลนบางขุนเทียนนะคะ เรามีระยะทางในการปั่นน่าจะห้ากิโลเราๆห้ากิโลเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือมันจะเป็นช่วง ช่วงรอยต่อที่เขากำลังปิดปรับปรุงค่ะไม่สามารถปั่นได้ทุกที่นะคะตอนป้าปุกกี้มารอบก่อนเนี่ยคือปั่นได้ทั่วเลยทั้งหมดมันราวๆกี่กิโลนะคะพี่ปุกกี้ ราวๆกี่กิโลทั้งหมดรวมทั้งหมด สิบปะ อ่า ประมาณสิบโลค่ะระยะทางรวมทั้งหมดแต่ว่าวันนี้เราเข้ามาปั่นเนี่ยมันจะปั่นได้ประมาณห้ากิโล นะคะ เหมือนเป็น เหมือนเป็นเลนมอไซค์ให้เด็กๆมาแว้นเล่นเหมือนกันนะ <laughs> เด็กๆเขาเลิกเรียนก็จะมาแบบว่ารับลมชมวิวตรงนี้ค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะอัญญาดาปั่นจักรยานให้มาปั่นจักรยาน อ่าตรงนี้ก็จะเป็น ชุมชนนะคะ โอ้โหสะพาน สะพานด้านหน้าขออภัย แบกแบกแบก เข็นค่ะเข็นขึ้นค่ะ ไม่ไหวนะคะมันชันมากต้อง เอ่อเข็นเป็นบางช่วงบางตอนที่ขึ้นสะพานค่ะ
ไปกลับห้ากิโล
แป๊บเดียวเองอ่ะห้ากิโล
เพราะมันครึ่งทางไง
อ๋อ
C'est joli, et ce chapeau, il te va très très bien.
สะพานแดง
ไม่อันเนี้ยสะพานแดงแต่ที่เราปั่นจักรยานเมื่อกี้เขาเรียกสะพานรักใช่ไหม
ไม่ไม่รู้ว่า
ใช่ใช่หาข้อมูลแล้วแต่เพื่อความชัวร์ไงก็เลยต้องถามยืนยัน ให้แน่ใจนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานรักค่ะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานแดงนะคะ เริ่มได้กลิ่นน้ำทะเลแล้วอะ
กินน้อยมากเวลาไปทอดตรงนี้ต้อง
ปลาทะเลอะเนาะ
เห็นจริงๆที่ซื้อแบบนั้นไม่ซื้อไปขายที่อย่าหาซื้ออีก กินไม่ไม่กล้ากินเลยต้องทิ้งเลย ตอนหน้าเดือนมกราธันวาเนี่ยนกเยอะมาก
นกนางนวล อ่ะ
Ils viennent que le dimanche.
เอาไว้ ตรงนี้ที่เขาว่าโลมามันขึ้นตอนช่วงปีใหม่อะไรนะบ้าพี่ น่าจะนะ
มันจะลงเรือไป
อ๋อ
Quand été venu, c'est des milliers qui volent là.
อ๋อ ลุงฟอสบอกว่าถ้าเอ่อฤดูของนกนางนวลอ่ะ เขาจะมาเยอะมาก อะไรนะ
ลืม
อ่ะพี่ปูอยู่ไหนอ่ะ โลมาอิราวดีสะพานแดง อะไรคะสายไหม
อันนี้ได้ ดู
มามาเพิ่งเพิ่งซื้อสายไหมไปให้กินเองอันนี้น้องไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอก กินไม่หมด
มืด
สะพานแดงพี่ปอเมื่อกี้เขาเรียกสะพานรักหรือสะพานบางรัก
สะพาน
<laughs> นี่ก็พาไปได้แต่ไม่รู้ชื่อนี่ขอข้อมูลไม่ได้เลย
เดินไปต้องไกลดูนะไปเดินไปเลย
อ๋อ ตรงนี้ใกล้สุดแล้ว
ต้องถ่ายอย่างเงี้ยพอพี่ยืนสวนแดดไง
สวนแดด
พี่ก็พูดไปยืนไปเปิดยืนให้เปิด สวยขาวขาวออร่าขาวโอโป้ขาวแบบขาวแบบขาวลืมลืมลืมแบบขาวของความตายเลย
สองคนนี้ สองคนนี้เขาจะชอบบัฟกันนะคะทุกคนเอาแล้วเอาแล้วออกสื่อแล้วเอาแล้ว แต่ตรงเนี้ยสมุทรสาครแน่ๆใช่ไหม เราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ เรามาเขาเคยขึ้นมาถึงนี้ปะ
มันต้องนั่งเรือไปดู
โอ้โห นั่งเป็นป้าเลยอะ
นั่งรอ
<laughs> มันไม่มีร่มอะทุกคนมันเป็นแบบที่โล่งๆโล่งแจ้ง
หอย นี่ก็ทำไม่ดีนะไม่ใช่กระดาษ
เดี๋ยวหมวกปิว เอ็มม่าคะ เสียงแม่คือแบบพอไหวแล้ว กินน้ำเย็นเมื่อกี้ด้วยค่ะทุกคนต้องถือหมวกไว้เพราะว่าถ้าปิวนี่แย่เลยนะคะ ตรงนี้น่าจะมีพวกหอยแครงเยอะ
เด็กๆเห็น jellyfish เห็นอืม
Jellyfish
อะไรนะแมงกะพรุนค่ะ ตรงนั้น ตรงนั้นคือแมงกะพรุนค่ะ
มาถ่ายรูปกันหอยแมงภู่นะ
ใช่หรอ
ใช่
เขาเรียกเพลียง
หอย
เพลียง เพลียง อัญญาจะทำอะไรคะ
ก็อย่าทำอย่างนั้นเลย
สองคนนี้คือแบบ เอาไหม ไปทั้งสองเลยดีไหม ทั้งสองเลยอะ อะไรอะคะ ปู ปูอะไรอะปูสะแหมเหรอ โอ้ปูสะแหม พี่บุกกี้ พี่บุก
มาดู
เอาต้องเอาไอ้นี่เอาไก่มาตกมัน เอาไก่มาหย่อนตก
มาดูตรงนี้
ปูอะปูปลาร้า
นี่ดูด้วย นี่นี่ ป้าป้ามีปู
เขาเรียกปูสะแหม
Poisson à pâte qui marche.
เดี๋ยวขาไปจับเอาไว้ ปริ้วเลยรู้ทางเลยเนี่ย พี่ฟอสมาดื่ม มาดื่มกับแม่มาดื่มกับแม่มาดื่มกับดุนแม่
<laughs> กระหายขนาดนั้นเลยเหรออัญญาดา
ทุกคนมาถ่ายรูปค่ะ มากเลยนะมะนาว
น่าจะไก่ เอาเลยที่
Voilà, c'est bon, c'est bon.
ปั้น ปั้นอยู่จนใช้ตะเกียบหมดแล้วดีใจเย้
ปั้นใช้ตะเกียบไปหมด
หลังจากที่ปั่นจักรยานกันเสร็จแล้วก็กลับไปอาบน้ำแล้วก็มาหาอะไรกินกันนะคะ เด็กๆคือหิวมากค่ะ หลังจากที่พาไปปลดปล่อยพลัง เมนูง่ายๆ แล้วก็สะดวกที่สุดก็น่าจะเป็นบาร์บีคิวดราก้อนนี่แหละค่ะ อีก สามสี่ วันพี่ปุกกี้แล้วก็พี่ฟอสก็จะบินกลับสวิตแล้วนะคะ ทั้งสองท่านมาเมืองไทยเมื่อ สาม เดือนที่แล้ว ในช่วงที่แม่มาเมืองไทยก็จะสวนกับพี่ปุกกี้และพี่ฟองซัวค่ะ แกใกล้จะกลับส่วนแม่ก็เพิ่งมาถึง เราก็เลยมีเวลาเที่ยวเมืองไทยด้วยกันไม่ถึง สิบ วันนะคะ พอพี่ปุกกี้กับพี่ฟอสกลับสวิตแม่แอร์ก็จะแยกกลับสัตหีบเลยอะค่ะ ช่วงนี้ก็เลยจะเห็นแม่เที่ยวกับกลุ่มแก๊งของพี่ปุกกี้ บ่อยหน่อยนะคะทุกคน ตอนนี้แม่ก็กำลังไล่ทยอยตัดคลิปอยู่ค่ะ ถ่ายไปเยอะมากแต่ก็ไม่มีเวลาตัดนะคะ เพราะว่าที่เคยบอกไปว่าเส้นเสียงแม่อักเสบก็ต้องดูแลให้หายก่อนเนาะ
อย่าง
ยังไงก็จะพยายามมาตัดคลิปให้บ่อยที่สุดค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
ก็
สวัสดีค่ะ